ถ้างั้นเดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับ เพจ QQ ทำไมวันนี้นะครับถึงต้องทำ นะครับ โอเคพร้อมไหมเธอ
พร้อมอยู่แต่ว่า มันไม่หน้ามันไม่ค่อยชัดอะค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจหน้าไม่ต้องสนใจหน้าวิทยากรนะให้สนใจที่ตัวสไลด์อย่างเดียวก็พอ นะครับว่าทำไมวันนี้เดี๋ยวตอมจะสอนวิธีการนะครับเสกเงิน 1,000 บาทของคุณนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากเงิน 1,000 เนี่ยเป็นเงินหลักล้านได้นะครับบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าอ้าวแล้วมันจะเสกยังไงล่ะนะครับโอเคถ้างั้นเราต้องมายอมรับความจริงกันก่อนนะครับว่ายุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยของการออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงเลยโดยคุณใช้อินเทอร์เน็ตเป็นหลักนะครับดูนะฮะ คือมันเป็นกระแสนะครับของ Internet of Things ที่จะมาในอนาคตภายในอีก 3-4 ปีที่จะถึงนี้นะครับและยิ่งใหญ่กว่านั้นเลยนะครับในเรื่องของ Internet of Everything นะครับหรือเราเรียกกันว่า IoE ซึ่งจะมีมูลค่าการตลาดนะครับประมาณ 19 ล้านล้านบาทนะครับเฉพาะในประเทศไทย
เฮ้ยมันไม่ชัดเหรอ
นะครับ หนึ่งในนั้นนะครับหนึ่งในนั้นเลยนะครับก็คือในตลาดของกลุ่มโซเชียลเหล่านี้ นะครับใครที่เล่นโซเชียลแบบนี้มาบ้างนะครับผมเชื่อว่าทุกคนผ่านมาเกือบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ MSN นะครับหรือแต่ก่อนเนี่ยถ้าย้อนไปคุณอะไรอ่ะคุณเจอ MySpace คุณเจอ Napster คุณเจอที่เกี่ยวกับการโพสต์ต่างๆ postjung.com yentafo.com นะฮะคุณจะเจอโพสต์เกี่ยวกับพวกนี้เยอะแล้ว www เหล่านั้นเขาก็ทำเงินมหาศาลด้วยนะครับหรือแม้แต่กระทั่งในปัจจุบันนะครับที่เกี่ยวกับLine Facebook Instagram หรือ Twitter นะครับที่เราใช้งานกันอยู่นะครับคำถามก็คือว่าวันนี้เนี่ย นะครับคนที่ใช้โซเชียลเหล่านี้แค่เฉพาะในประเทศไทยซึ่งจริงๆว่ามันเยอะมาก นะครับโอ้โหดูฮะ Facebook นะครับในประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือประมาณ 32% นะครับไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Messenger นะครับซึ่ง Facebook กับ Facebook Messenger ไม่เหมือนกันนะครับ Facebook คือพื้นที่การเขียนนะครับแต่ Messenger คือ Chat Box นะครับนั่นหมายความว่าวันนี้กลุ่มโซเชียลเหล่านี้ถูกได้รับความนิยมและก็แพร่หลายซึ่งทุกคนรู้จักหมดเลยนะครับ Google Plus นะครับหรือแม้กระทั่ง Instagram นะครับ Twitter นะครับทุกอย่างนะครับบางอันเนี่ยก็คือหายไปแล้วด้วยซ้ำนะครับเช่นบางคนอาจจะเคยเล่น High Five นะครับบางคนอาจจะเคยเล่น Yentafo นะครับหรือบางคนอาจจะเคยเล่นอะไรนะฮะ WhatsApp ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับหรือสมัยก่อนก็อาจจะเป็น BB นะครับทีนี้เรามาดูกันครับว่า World Wide Web เหล่านี้นะครับ เขารวยมากเลยนะอย่างเช่น Facebook นะครับเรามาดูกันนะครับอย่างเช่น Facebook นะฮะโทษทีนะฮะ Facebook เนี่ยมาร์คซักเกอร์เบิร์กรวยมากเลยนะครับหรือเจ้าของ LINE นะครับก็รวยมากๆนะครับจากการทำเงินบนออนไลน์หรือการทำเงินจากการใช้งานของคนนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้มันมีเม็ดเงินจำนวนหนึ่งฮะที่ลอยอยู่บนอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วเม็ดเงินเหล่านี้มาจากไหนนะครับแน่นอนล่ะครับมาจากการโฆษณามาจากการใช้งานมาจากการสื่อสารทั้งหมดหรือเกิดจากเม็ดธุรกิจที่เกิดขึ้นนะครับการทำธุรกิจแบบเชื่อมต่อกัน connect people to people นะครับนั่นหมายความว่าวันนี้ครับเราเนี่ย กำลังจะใช้ช่องทางเหล่านี้ช่องทางออนไลน์เนี่ยบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย ในการหาเงินจำนวนมหาศาลได้นะครับโดยมีการลงทุนที่ถูกมากๆนะครับซึ่งวันนี้ผมกำลังจะบอกช่องทางนะครับว่าช่องทางอะไรล่ะที่เรากำลังจะเอาเงินจากกลุ่มออนไลน์เหล่านี้ นะครับเข้ามาที่กระเป๋าเงินของเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับตอมจะแนะนำให้รู้จัก นะครับว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่เรากำลังจะหาเงินนะครับลองนึกง่ายๆครับวันนี้เนี่ยบิลเกตคุณสตีฟจ็อบส์หรือแม้กระทั่งมาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาร่ำรวยจากการที่มาโผล่ถูกเวลานะครับในธุรกิจ IT นั่นหมายความว่าวันนี้ครับ เราจะเป็นคนต่อไปนะครับที่ขึ้นมาอยู่ที่นี่นะครับหมายความว่าดูนี่ฮะ ผมจะแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับนะฮะ นี่คือเพจ QQ นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับเป็นโลโก้นะครับเพจ QQ คืออะไรนะครับเดี๋ยวทุกท่านมาดูกันก่อนนะครับจะได้ไปสื่อสารถูกนะครับซึ่งตอมเชื่อว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นผู้นำนะครับแล้วก็คนที่กำลังเริ่มทำเพจ QQ ด้วยนะครับทีนี้เพจ QQ คือแบบนี้ครับเพจ QQ เนี่ยเขาคือช่องโซเชียลเน็ตเวิร์กประเภทหนึ่ง นะครับซึ่ง ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับเหมือนการเล่นโซเชียลทั่วไปนะครับเหมือนคุณเล่น Facebook เหมือนคุณเล่น LINE เลยตัวนี้ก็จะเป็นโซเชียลประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ทำให้เราเนี่ยเขียนข้อมูลนะครับหรือการสร้างคอนเทนต์ต่างๆบนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาต่างๆ status ต่างๆนะครับรูปภาพนะครับคลิปนะครับในรูปแบบคอนเทนต์นะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกเหมือนเวลาคุณเปิดเข้าไปในไทม์ไลน์แล้วคุณจะเจอหัวข้อข่าวนั่นแหละครับเขาเรียกคอนเทนต์นะครับแล้วเวลากดเข้าไปดูเนี่ยคุณก็จะเห็นเนื้อหานะครับนั่นหมายความว่าวันนี้ข้อมูลตรงนี้คุณสามารถโพสต์อะไรก็ได้หรือสร้างคอนเทนต์อะไรก็ได้ลงไปนะครับ คุณก็จะมีพื้นที่เฉพาะนะครับสำหรับผู้ใช้งานนะครับแล้วก็มีผลประโยชน์ต่างตอบแทนกับ World Wide Web นั้นด้วยเสมือนคุณเป็นหุ้นส่วนกับ World Wide Web เลยนะครับแล้วก็วันนี้คุณสามารถสร้างรายได้จากการใช้งานได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับจากการขยายนะครับแล้วก็ในรูปแบบของโครงสร้างนะครับตาม World Wide นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยสรุปก็คือ PageQQ เนี่ยเป็น Worldwide Content ให้คุณสามารถสร้างคอนเทนต์ของคุณนะครับในรูปแบบของ Worldwide นะครับคุณเป็นเจ้าของพื้นที่คอนเทนต์คุณสามารถหากำไรคุณสามารถหารายได้จากการที่มีคนเนี่ยกดเข้ามาดูคอนเทนต์ของคุณแล้วคุณก็สามารถขยายพื้นที่การสร้างคอนเทนต์ได้แล้วคุณก็จะมีรายได้เช่นกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวตอมจะให้ดูนะครับว่าแค่เปลี่ยนรูปแบบการใช้งานนะครับปกติแล้ว คือเรามี status ของเราจริงไหมเรามีรูปภาพของเราจริงไหม เราก็จะเอาข้อมูลของเราเนี่ยโพสต์ลงไปเลย ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน Google Plus ใน YouTube นะครับใน Twitter นะฮะใน Instagram ต่างๆ เหล่านี้
สัญญาณไม่ดี
นะครับ ก็คือโพสต์ลงไปเลย นะครับ ทีนี้นะครับเราเพิ่มเข้าไปอีก step หนึ่งแค่นั้นเองนะครับ step ที่เพิ่มขึ้นไปก็คือแค่นี้นะครับ จากข้อมูลของเรานะครับ เราเพิ่มไปโพสต์ในเพจ QQ แทน นะครับ แล้วค่อยแชร์นะครับแชร์คอนเทนต์ของคุณเนี่ยจากเพจ QQ นะครับ มาที่ โซเชียลเน็ตเวิร์กที่คุณใช้งาน นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าจากปกติเนี่ยคุณเคยโพสต์ Facebook คุณโพสต์ลงไปเลยบน Facebook ของคุณ คุณก็เปลี่ยนใหม่นะฮะโพสต์ลงบนเพจ QQ ก่อนนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลบนเพจ QQ เนี่ยมาโพสต์ลง Facebook ของคุณ นะครับ แค่นี้เองคุณก็สามารถทำเงินได้แล้ว ซึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาก่อน นะของเพจ QQ นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ จะมีทั้งช่องนะครับ Contents Register Dashboard ของคุณ ซึ่งคุณสามารถดูแลหน้า Dashboard ของคุณเองได้ เหมือนเสมือนคุณเป็นเจ้าของเว็บเลยนะครับ โอเค ถ้างั้นเรามาดูกันว่าคุณมีผลประโยชน์อะไรล่ะ จากการที่คุณเป็นสมาชิกเพจ QQ ผมบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า เราเชื่อไหมว่าวันนี้คนใช้ Facebook เนี่ย เกือบทั่วโลกนะ เป็นพันล้านคนเลย นะครับมาร์คซักเกอร์เบิร์กให้คุณสมัครสมาชิก Facebook ฟรี ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวเลยคำถามก็คือว่าคุณใช้ Facebook แต่ Facebook รวยมหาศาลจากการขายโฆษณาจากการใช้งาน แต่คุณไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ เพราะว่าคุณจะได้ได้ไงก็เขาให้คุณใช้ฟรีนะครับ นั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าเราต้องการมีผลประโยชน์นะครับจากการเป็นสมาชิกของเพจ QQ เนี่ยแน่นอนล่ะนะครับ มันจะต้องมีการลงทุนนะครับ ทีนี้คุณต้องบอกผมจะบอกอย่างนี้ก่อนว่าวันนี้รายได้มาจากการขายพื้นที่ 50% มายังไงนะครับเพจ QQ เนี่ยให้คุณเนี่ยซื้อพื้นที่การเขียนคอนเทนต์เนี่ยตลอดชีพเลยครับ ฟังดีๆนะฮะคุณลงทุน 1,000 บาทในการซื้อพื้นที่คอนเทนต์นะครับไม่ได้ให้ใช้ฟรีนะครับ คุณลงทุน 1,000 บาท ซึ่งจริงๆ ถ้าผมมองแบบนักธุรกิจนะ ผมมองเลยว่าถูกมากนะครับ การซื้อพื้นที่ใน World Wide Web ของคุณเนี่ย คุณสามารถบอกต่อเพื่อนได้ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าวันนี้คุณกำลังขายลิขสิทธิ์ในการขายช่องทางรายได้ให้กับเพื่อนของคุณ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ คุณไปชวนเพื่อนเล่น Facebook ตอนสมัย Facebook มาใหม่ๆ เฮ้ยมี Facebook หรือยังสมัคร Facebook หน่อย นะครับ เฮ้ยเล่น Line หรือยังเฮ้ยสมัคร Line สิ Facebook กับ Line ไม่ได้ให้ผลประโยชน์ต่างตอบแทนกับคุณนะครับ แต่วันนี้ในการเป็นสมาชิกเพจ QQ เนี่ย คุณไปชวนเพื่อนคุณมาใช้งานเพจ QQ คุณได้ผลประโยชน์ต่างตอบแทน จากการขายพื้นที่ให้กับเพื่อนของคุณ 50% นั่นหมายความว่า 1,000 ของคุณนะครับ คุณจะได้ 500 บาท นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเจาะลึกเข้าไปอีกทีนะครับ รายได้จากการสร้างรายได้จากโครงสร้าง 1% ของสมาชิก 20 ชั้น นะครับเรียงตามลำดับนะครับรายได้จากการบริหารนะครับ 10% นะครับรายได้จากยอดวิวคอนเทนต์นะครับตรงนี้คิดตามสัดส่วนทุกเดือนไม่เท่ากันนะครับคิดตามสัดส่วนของทุกเดือนแล้วก็รายได้จากการเป็นศูนย์ center นะครับนั่นหมายความว่าณเวลานี้นะครับมี5ช่องทางรายได้แต่คุณทำจริงๆตอนนี้ได้อยู่4นะครับก็คือ1 2 3 4นะครับ center เดี๋ยวผมคุยให้ฟังทำไมคุณถึงจะยังทำไม่ได้ตอนนี้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันก่อนว่า แต่ละตัวนะครับที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับคุณจะได้รายได้ยังไงลักษณะแบบไหนนะครับ โอเคเรามาดูกันก่อนว่ารายได้จากการขยายจากการขายพื้นที่เนี่ย 50% นะครับนั่นหมายความว่าวันนี้ตัวคุณ นะครับ คุณเป็นสมาชิกเพจ QQ เรียบร้อยแล้วคุณซื้อพื้นที่คอนเทนต์เรียบร้อยแล้ว 1,000 บาทนะครับ คุณก็จะมีเพื่อนของคุณอยู่นะครับที่คุณรู้จักที่เขาอาจจะเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กกันอยู่นะครับที่เขามีการโพสต์ทุกวันคุณต้องรู้จักแน่นอนนะครับวันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าใครไม่เล่นนะฮะเล่นทุกคนนะครับแล้วทุกคนเนี่ยคุณก็ไปชวนเขาชักชวนให้ใช้งานเพจ QQ คือชวนมาเล่นนะครับเพจ QQ นะครับ คุณก็จะได้นะครับ ค่า จากยอดขายเนี่ยคนละ500 บาทนะครับไม่ได้หมายความว่านะครับบริษัทจะให้คุณ500 บาทนะบริษัทเนี่ยจะให้แต่ละคนเนี่ยก็สมัครสมาชิกเช่นเดียวกันนะครับภายใต้ username ของคุณนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้คุณแนะนำนาย A นาย A สมัครโอนเงินเข้ากับ center center จ่ายคิวให้กับสมาชิกคนที่สมัครก็คือนาย A นะครับคุณจะมีปันผล 1 คุณจะมีปันผลอยู่500 บาทนะครับแปลงเป็นคิวในระบบอัตราแลกเปลี่ยนนะครับอัตราแลกเปลี่ยนฟังดีๆนะ1คิวในระบบเท่ากับ50 บาทนั่นหมายความว่าวันนี้500 บาทของคุณเนี่ยจะถูกแปลงเป็นคิวก่อน นะครับก็คือ10คิวนะครับ ทีนี้ นะครับเอาอย่างนี้นะครับในเมื่อวันนี้คุณลงทุน 1,000 บาทแสดงว่าการชวนเพื่อนของคุณเนี่ยกี่คนคืนทุน2 คนก็คืนทุนแล้วนะครับคุณชวน10 คนคุณก็ได้ 5,000 คุณชวน20 คนคุณก็ได้ 11,000 คุณชวน100 คนคุณก็ได้เท่าไหร่ 50,000 แบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าวันนี้ครับคุณจะชวนกี่คนก็ได้นะครับให้มาใช้เพจ QQ นะครับให้มาขายพื้นที่คอนเทนต์นะครับโอเครายได้ข้อที่1ง่ายมากก็คือตรงนี้แล้วรายได้ข้อนี้รับทุกวันนะครับเงินเข้าทุกวันถอนได้ทุกวันนะครับถอนจากคิวในระบบได้เลยนะครับโอเครายได้แบบที่2นะครับ บางท่านอาจสงสัยว่าอันนี้คืออะไรนะครับรายได้จากโครงสร้าง 1% ของสมาชิก20 ชั้นนะครับทีนี้เอาอย่างนี้ก่อนนะครับ ไอเพจ QQ ที่เราทำเนี่ย <coughs> ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่า 1 ไม่ใช่ธุรกิจขายตรง 2 ไม่ใช่ธุรกิจการเงินนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยตอนที่เราไปคุยกับสคบนะครับสคบว่าธุรกิจของคุณมันไม่เข้าเครือข่ายอะไรเลยนะครับมันไม่เข้าข่ายธุรกิจขายตรงมันไม่เข้าข่ายธุรกิจการเงินคุณเป็นแค่ World Wide Web ที่คนสมัครสมาชิกเข้าไปแล้วฟังดีๆนะฮะคุณเป็นแค่ World Wide Web ที่คนเนี่ยสมัครสมาชิกเข้าไปแล้วก็เล่นนะครับแล้วก็มีผลประโยชน์ต่างตอบแทนกับ World Wide Web นั้นๆซึ่งกำหนดหมวดหมู่ไม่ได้ นะครับกฎหมายไม่มีรองรับนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้ไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่อยู่ในหมวดหมู่อะไรด้วยเพราะว่าเพจ QQ ไม่ใช่ผู้ใช้งานคนสุดท้ายนะครับนั่นหมายความว่าทุกคนเนี่ยสามารถใช้งานได้แบบปกติเลย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ในหมวดพรบคอมพิวเตอร์ไหมหรือจะอยู่ในหมวดเกี่ยวกับการใช้ธุรกิจออนไลน์หรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้คือผมต้องบอกอย่างนั้นนะว่ากฎหมายประเทศไทยมันพัฒนาไม่ทันธุรกิจนะครับโอเคกลับมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับอยากให้สบายใจได้นะครับว่าวันนี้เนี่ยคุณจะไม่มีสินค้าคุณจะไม่มีบริการนะครับคุณจะเป็นสมาชิกนะครับของเพจแล้วสร้างรายได้นะครับนั่นหมายความว่าวันนี้ โครงสร้างของรายได้เนี่ยเขาใช้การจัดแบบ binary แต่ฟังดีๆนะครับคุณเนี่ยคุณไม่ต้องมาวางสายงานอะไรเลยคอมพิวเตอร์เนี่ยจะวาง place ให้คุณอัตโนมัติ นะครับ20ชั้นลึกแบบนี้นะครับคุณจะมีรายได้ 1% จากทุกคนที่ถูก place ลงมานะครับนั่นหมายความว่า1 2 3 4 5 6 7ไปเรื่อยทุกๆชั้นทุกๆลำดับการสมัครของคนคุณฟังให้ดีนะ มันเป็นแค่ลำดับการสมัครนะครับมันไม่ใช่โครงสร้างการตลาดนะครับมันไม่ใช่แผนการตลาดนะมันเป็นโครงสร้างของลำดับการสมัครแต่ละคนนั่นหมายความว่ายิ่งคุณสมัครเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี นะครับทุกๆคนเนี่ยนะครับ จะถูกแบ่ง 1% นะครับ20ชั้นลึกเลยนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้จำนวนคิวของคุณเนี่ยแรกๆมันน้อยนะครับ 0.4 คิว 0.8 คิว 1.6 คิว 3.2 คิวนะครับ 6.4 คิวแต่คุณลองมาดูที่ชั้นที่ 9 นะครับ 102.4 คิวคูณ 50 เข้าไปนี่ประมาณ 5,000 นะครับ200.4 204 คิวตรงนี้ประมาณ 10,000 นะครับในชั้นที่ 10 นะครับ ผมให้ดูชั้นที่ 20 นะครับชั้นที่ 20 เนี่ยคนใช้งานจะอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านกว่าคนนะครับจำนวนคิวจะอยู่ที่ 200,000 คิวนะครับแค่ชั้นนี้ชั้นเดียวเงินจะอยู่ประมาณ 1 ล้านกว่าๆนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้จำนวนคิวรวมทั้งหมด 20 ชั้นที่เกิดขึ้นนะครับตามลำดับชั้นลึก 20 คิวเนี่ยคุณได้รายได้ 1% เนี่ยคุณจะมีเงินอยู่ประมาณ 20 ล้าน นะครับผมไม่ได้บอกหรอกว่าตรงนี้มันจะเกิดขึ้นนะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันเกิดขึ้นแน่ๆนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ มันจะเป็นโซเชียลที่คนจะเข้าไปใช้งานเพราะว่าทุกคนต้องการผลประโยชน์ต่างตอบแทน กับ World Wide Web ที่ตัวเองเล่นอยู่นะครับโอเคอันนี้คือรายได้จากโครงสร้าง 1% นะครับคุณไม่ต้องเข้าใจมันทั้งหมดก็ได้นะครับเอาเป็นว่าคุณทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมาเองนะครับ โอเคนะครับนี่ฮะอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ1คิวเท่ากับ50 บาทนะจำดีๆนะครับอันที่3นะครับจากการบริหารสมาชิกนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้เพื่อนคนที่คุณชวนมาเนี่ยคุณจะมี 10% นะครับจากรายได้ของสมาชิกทุกคนที่คุณแนะนำตรงๆนะครับ เช่นนะฮะ A และ B เนี่ยนะฮะมีรายได้คนละ 100,000 นะครับเวลาเขาถอนคิวออกจากระบบเนี่ยถอนคิวจากระบบเนี่ย คุณจะได้ 10% จากเขานั่นคือคนละ 10,000 บาทง่ายๆแค่นี้เองนะครับเพื่อนคุณมีรายได้เท่าไหร่เวลาเขาถอนคิวจากระบบคุณก็จะมีรายได้จากเขา 10% ด้วยนะครับคิดเป็นคิวในระบบนะครับเช่น 100,000 บาทเนี่ยเท่ากับกี่คิวเอา50หารนะครับแปลงเป็นเงิน 10,000 บาทเนี่ยเท่ากับกี่คิวเอา50หารนะครับแล้วคุณค่อยถอนเงินออกมานะครับจากระบบนะครับเงินจะถูกโอนเข้าบัญชีของคุณเลยนะครับโอเค นะครับทีนี้ทุกคนอาจจะอยากรู้ว่าแล้ววันนี้รายได้มันมาจากวิวมันมายังไงนะครับทุกคนดูตรงนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเพจ QQ เนี่ย เมื่อกี้ที่ผมบอกจำได้ไหมฮะมันเป็นพื้นที่การขายพื้นที่ในการสร้างคอนเทนต์แสดงว่านะครับมันจะมีรายได้ส่วนหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นจากตรงนี้ นะครับโอเคผมต้องบอกอย่างก่อนว่า Q อ่ะ ไม่ใช่ Q วิวอ่ะ rate ของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยของวิวเนี่ยแต่ละเดือนมันจะไม่เท่ากันนะครับ1 2 3ที่ผมพูดมาเมื่อกี้ตั้งแต่ค่ายอดขายตั้งแต่ 1% ชั้นลึกตั้งแต่ตัว 10% เนี่ยมันจะเป็นเงินรายวันแต่ตัววิวเนี่ยจะเป็นเงินรายเดือนนั่นหมายความว่า1เดือนเขาจะคิดให้คุณแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับทุกต้นเดือนนะครับจะคิด rate วิวให้นะครับทีนี้ rate วิวคิดแบบนี้ครับ สมมติเพจ QQ เนี่ยมีกำไรทั้งเดือนเท่าไหร่เช่นกำไรจากค่าโฆษณานะครับกำไรจากการสมัครใช้งานแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 10% แบ่งมานะครับ เป็นค่าวิวนะครับแล้วก็รายได้จากการ service นะครับ system เดือนละ 6 คิวนะครับทีนี้เอาอย่างนี้ก่อนครับ กำไรทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย เขาจะถูกนำมาหารถูกนำมาตัดแบ่งส่วนนะครับเช่นวันนี้เดือนเดือนนี้ไม่ใช่วันนี้เดือนเดือนนี้นะครับคนที่ใช้วิวคนที่ใช้ระบบเนี่ยทุกคนโพสต์คอนเทนต์ทุกคนมียอดวิวทั้งระบบเท่าไหร่จากทุกโพสต์จากทุกคนในเดือนเดือนนั้นนะครับ เช่นกำไรมี10ล้านนะกำไรจากยอดวิวเนี่ยฮะกำไรไม่ใช่กับกำไรจากยอดวิวขออภัยกำไรของเพจ QQ เนี่ยมีอยู่10ล้านบาทฟังดีๆฮะกำไรของเพจ QQ มีอยู่10ล้านบาทนะครับ ยอดวิวทั้งหมดของทุกคนทั้งระบบเนี่ยในทุกเดือนในทั้งเดือนเนี่ย มีอยู่10ล้านวิวเท่ากันแสดงว่า rate ของอัตราแลกเปลี่ยนคือ1บาทถ้าคุณมีอยู่ 100,000 วิวคุณก็จะได้ไป 100,000 บาทถ้าคุณมีอยู่5วิวคุณก็ได้ไป5บาทถ้าคุณมี200วิวคุณก็ได้ไป200บาทครับกลับกันถ้าวันนี้เพจ QQ มีกำไรในเดือนนั้นนะคือ10ล้านเหมือนกันแต่วันนี้ยอดวิวทั้งระบบมีอยู่20ล้านวิวนะครับหารกันนะครับได้เท่าไหร่ ออกมา rate วิวละ50สตางค์แสดงว่าถ้า rate วิวคือ50สตางค์คุณมี1ล้านวิวคุณก็จะได้ไป 500,000 คุณมี10วิวคุณก็จะได้ไป5บาทคุณมี2วิวคุณก็จะได้ไป1บาทแบบนี้นะครับอัตราวิวเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับในแต่ละเดือนอยากให้สื่อสารให้ถูกต้องด้วยนะครับไม่ใช่วิวละบาทไม่ใช่วิวละ2บาทแต่แล้วแต่สัดส่วนบางทีเดือนอาจจะเป็นวิวละ3บาทก็ได้บางเดือนอาจจะเป็นวิวละ5บาทก็ได้บางเดือนอาจจะตกมาที่วิวละ50สตางค์ก็ได้ขึ้นอยู่กับกำไรขึ้นอยู่กับยอดวิวของแต่ละเดือน แต่เชื่อไหมครับว่าวันนี้ เพจ QQ อ่ะ จ่าย rate วิวอ่ะสูงที่สุดในโลกแล้วเท่าที่ผมเคยเห็นมา YouTube ยังจ่ายไม่ถึงเราเลยนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้อัตราการเติบโตและอัตราคนที่ใช้งานเนี่ยก็จะมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆเดือน นั่นหมายความว่าแต่ละเดือนเนี่ยบริษัทมีกำไรมากขึ้นแล้วอีกหน่อยเอเจนซี่เข้ามาโฆษณาเข้ามา เราก็จะมีรายได้จากค่าโฆษณามากขึ้นนะครับนั่นหมายความว่า rate ของวิวก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยคนใช้งานยิ่งเยอะนะครับ กำไรก็ยิ่งเยอะกำไรยิ่งเยอะ rate ก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหน้าที่ของคุณก็คือคราวนี้แหละ คุณจะทำยังไงล่ะให้ยอดวิวคุณเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของคุณแล้วนะครับทุกคนจะแชร์กันหมดนะครับนั่นหมายความว่าทุกๆเดือน นะครับเกิดคนสมัครใหม่มากขึ้นนะครับและทุกๆเดือนก็เกิดการรักษา system ด้วยเดือนละ6คิวนะครับคุณฟังดีๆนะครับ คุณสมัคร 1,000 บาทแล้วเนี่ย แต่ละเดือนเนี่ยถ้าคุณอยากได้ยอดวิวแต่ละเดือนถ้าคุณอยากได้ 1% ลึก 20 ชั้นคุณต้องบริหารผมใช้คำว่าบริหารนะบริหารวิวของคุณไม่ใช่บริหารวิวของคุณบริหารคิวของคุณนะครับให้อยู่ในเดือนเนี่ยเดือนละ6คิว นะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณมี100คิวเวลาคุณถอนคิวออกจากระบบเนี่ยคุณให้คุณคาไว้ในระบบแหละ6วิวนะครับเป็นค่ารักษา system นะครับไม่ต้องจ่ายเงินสดนะคุณเข้าใจไหมถ้าคุณบริหารเป็นคุณไม่ต้องควักเงินสดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับคุณชวนเพื่อน1คนคุณก็ได้แล้ว10วิวนะครับคุณชวนเพื่อน2คนคุณก็ได้แล้ว20นะครับแสดงว่าคุณต้องบริหารนะครับคิวของคุณในระบบเนี่ยให้อยู่ในระบบ6คิวนะครับก็คือว่าให้ระบบของคุณยังคงอยู่นะครับไปเรื่อยทุกๆเดือนนะครับคุณก็จะได้ส่วนแบ่งจาก กำไรจากยอดวิวแล้วก็คุณก็ได้ 1% 20 ชั้นลึกทุกๆเดือนนะครับแบ่งเป็นเงินแล้วเนี่ยถ้า20ชั้นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าจะอยู่ประมาณ2ถึงเกือบ2เกือบ3ล้านนะต่อเดือนนะครับอย่าทิ้งเชียวนะครับโอเคถ้างั้นเราได้จากยอดวิวคอนเทนต์นะครับเคลียร์ไหม เคลียร์นะ โอเคนะครับกำไรเท่าไหร่หารด้วยยอดวิวทั้งหมดนะครับออกมาเป็น rate แล้วเอายอดวิวของคุณไปคูณนะโอเค นะครับทีนี้รายได้จากการเป็น center นะครับคือ center เนี่ย คุณจะมีกำไรเพิ่มอีก 2% แต่คุณต้องมีคุณสมบัติแนะนำตรงให้ได้ก่อน100คน นะครับนั่นหมายความว่าวันนี้สมาชิกทั้งหมดในทีมงานคุณที่เกิดขึ้นเนี่ย นะครับ center เนี่ยก็ทำหน้าที่กระจายคิวให้สมาชิกเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าคิวในระบบเนี่ยจะต้องมี center 1คนนะฮะในการกระจายไปนะครับคุณจะมีรายได้ 2% จากจำนวนคิวทั้งหมดที่ถูกจ่ายให้สมาชิกซึ่งถ้าใครทำ100คนตรงๆได้จริงคุณค่อยไปคุยกับบริษัทนะว่าคุณจะเป็น center ไหมนะครับเพราะว่าการขายคิวให้กับองค์กรเนี่ยผมบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วอัตราแลกเปลี่ยนของคนที่เป็น center เนี่ย นะครับจะถูกกว่าคนที่เป็น user นะครับตรงนี้คุณจะได้กำไรจากทุกคิวที่เกิดขึ้นนะครับใน system ของคุณเนี่ย 2% นะครับก็ให้ไปคุยกับบริษัท นะครับเดี๋ยวบริษัทก็จะมีเงื่อนไขให้คุณถ้าคุณต้องการเป็น center นะครับแต่ center ก็ถามตอบโอนคิวโอนเงินทุกวันนะครับก็เวลาจะเป็นก็ ไปดูเงื่อนไขเอานะฮะเอาเป็นว่านะครับ1 2 3 4เนี่ยตั้งแต่ยอดขาย นะครับตั้งแต่รายได้ 1% 20 ชั้นลึกแล้วก็รายได้ 10% นะครับแล้วก็รายได้ยอดวิวคุณสามารถทำได้ ง่ายๆเลยนะครับแค่คุณเปลี่ยนที่โพสต์แค่นั้นเองนะครับโอเคนะครับทีนี้ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคุณเริ่มต้นง่ายๆนะครับคุณไม่ต้องคิดเยอะนะครับโปรเจกต์เพจ QQ เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ขำๆไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจใหญ่ขนาดไหนอยู่ผมก็บอกเลยว่ายินดี คุณจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคุณจะขายของคุณจะเป็นช่างภาพคุณจะเป็นนักดนตรีนะครับคุณสามารถทำได้หมดเลยนะครับคุณขายของบนเพจ QQ ก็ได้คุณโพสต์ธุรกิจที่คุณทำบนเพจ QQ ก็ได้คุณเป็นศิลปินคุณโพสต์คลิปบน YouTube แล้วคุณก็แชร์คลิปของคุณมาที่เพจ QQ ก็ได้เพื่อสร้างคอนเทนต์นะครับเวลาคนเข้ามาดูโพสต์ของคุณนะครับแทนที่จะไปดูบน YouTube คุณเข้ามาดูใน QQ เนี่ยสมมติมีคนดู1ล้านคน นะครับคุณจะได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่จากยอดวิวนะครับในคลิปของคุณ นะครับบางคนเนี่ย ไปสร้างคลิปบน YouTube นะครับคนดูเป็นล้านเลยนะครับแต่คุณไม่ได้อะไรเลยก็มีนะครับหรือว่าคุณได้น้อยมากนะครับก็มีนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้คุณแค่เปลี่ยนที่โพสต์นะครับแล้วคุณก็แชร์ให้โลกได้รับรู้ว่าณเวลานี้มันมีเพจ QQ อยู่แล้วนะคุณชวนเพื่อนมาคุณบอกต่อเพื่อนนะครับ อ่ะถ้างั้นเริ่มต้นง่ายๆนะครับวันนี้ที่ผมพูดเนี่ยให้คุณตัดสินใจบนข้อเท็จจริงนะครับ1สิ่งที่คุณต้องทำอยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะครับคุณจะได้เงินได้ไงจากมันนะครับวันนี้แค่คุณเปลี่ยนนะครับที่โพสต์มาเป็นสมาชิก www.pageqq.com เนี่ยคุณก็แค่สร้างคอนเทนต์นะครับแล้วคุณก็สามารถชวนเพื่อนมาคุณก็ได้เงินแล้วนะครับ ให้ตัดสินใจบนข้อเท็จจริงนะครับคุณผมบอกเลยว่าวันนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูกอ่ะคุณมองเห็นว่ามันใช่คุณมองเห็นว่ามันง่ายคุณมองเห็นว่ามันเป็นช่องทางการทำเงินที่ง่ายนะครับคุณก็สามารถทำได้ นะครับ คุณสมัครสมาชิกคุณซื้อพื้นที่ในการสร้างคอนเทนต์ได้เลยนะครับในราคาแค่ 1,000 บาทตลอดชีวิตนะครับคุณโพสต์กี่โพสต์ก็ได้ 1,000 บาทคุณทำธุรกิจตรงนี้ได้ตลอดชีวิตผมไม่มองว่าเป็นธุรกิจด้วยซ้ำผมมองว่ามันเป็นช่องทางการทำเงินขำๆอ่ะ 1,000 บาทบางคนไปยืดผมก็หมดแล้วอ่ะ 1,000 บาทบางคนไปกินข้าวก็หมดแล้วอ่ะแต่วันนี้ 1,000 บาทของคุณอ่ะคุณสามารถแปลงเป็นเงินล้านได้ภายในระยะเวลาไม่กี่ปีแค่คุณทำเป็นแค่คุณรู้มันคืออะไรคุณก็ทำได้แล้วนะครับโอเคคุณซื้อพื้นที่คอนเทนต์แล้วคุณก็ขายไอเดียนี้ให้กับเพื่อนของคุณนะครับเริ่มต้นใช้งานผมอยากจะบอกว่านะครับการใช้งานที่เพจ QQ เนี่ยผมอยากให้คุณใช้งานให้เป็นจริงๆนะครับคุณสมัครสมาชิกแบบไหนนะครับคุณแนบสลิปในการ approve รหัสของคุณแบบไหนคุณโพสต์ได้ยังไงนะครับคุณถอนคิวแบบไหนนะครับซึ่งจริงๆอ่ะผมบอกเลยว่าโคตรง่ายเลย มันโคตรง่ายเลย นะครับอยากให้เริ่มต้นใช้งานแบบเป็นจริงๆนะครับลองใช้ดูลองโพสต์ดูนะครับแล้วก็ง่ายที่สุดนะครับวันนี้ชักชวนเพื่อนๆให้ใช้งานเริ่มต้นแค่2คนเท่านั้น นะครับเริ่มต้น2คนคุณจะได้ทุนคืนแล้วทันทีเลยนะครับแล้วก็ช่วยให้2คนของคุณเนี่ยเขาก็คืนทุนเหมือนกันโดยการมีเพิ่ม2คนเหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้นะครับ คุณเริ่มต้นจากการที่ไปบอกเพื่อนของคุณเนี่ยให้มีรายได้ นะครับบางคนเนี่ยอาจจะทำงานได้ 15,000 มาต่อเดือนทำงานทั้งเดือนเลยเขาอาจจะทำเพจ QQ เนี่ย ในเดือนนั้นเนี่ยเขาอาจจะชวนเพื่อนได้10คน 10 คนหมายความว่าเขามีอีกกระเป๋าหนึ่ง 5,000 บาท คุณว่าดีขึ้นไหมอ่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยตกงานอยู่ไม่รู้จะทำอะไรไปสมัครงานก็ไม่ได้นะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยทำงานได้เดือนละ300ทำงานได้วันละ300 บาทใช้แรงงานหนักหน่วงแต่วันนี้แค่เปลี่ยนมาโพสต์ ที่ต้องโพสต์อยู่แล้วอ่ะคุณเล่น Facebook กันอยู่แล้วคุณเล่นโซเชียลกันอยู่แล้วคุณเปลี่ยนที่โพสต์ก่อนคุณชวนเพื่อนมาใช้งานคุณได้แล้วเงินนะครับ วันละ500วันละ 1,000 ผมก็มองว่าเป็นรายได้อีกกระเป๋าแล้วนะครับที่จะช่วยให้คุณ support ในการเดินทาง support ในการกินข้าวค่าน้ำมันต่างๆนะครับในการทำงานของคุณนะครับไม่ต้องไปมองหลักล้านก็ได้ถ้าคุณมองไม่ถึงผมบอกให้มองแค่ว่าหลักพัน หนึ่งต่อวันเดือนหนึ่งก็ 30,000 แล้วนะครับแต่ถ้าวันนี้ใครเข้าใจ concept ของเพจ QQ จริงคุณจะเห็นเลยว่าวันนี้เงิน1ล้านน่ะปั้นไม่ยากเลยนะครับในช่วงเวลาเพียงไม่กี่เดือนนะครับเอาเป็นว่านะครับวันนี้ผมอยากให้ทุกท่านได้เห็นก่อนว่าวันนี้มันมีพื้นที่นะครับในการทำงานนะครับในการที่จะโพสต์ในการที่จะมีรายได้บนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องเชื่อผม นะครับแต่ให้เชื่อข้อเท็จจริงให้เชื่อหัวใจตัวเองนะครับแล้วคุณก็ค่อยลงมือทำถ้าคุณทำผมบอกเลยนะคุณชวนเพื่อนได้1คนรหัสของเพื่อนคุณแอปฟูเท่าไหร่คุณมีคิวเข้าในระบบคุณถอนเงินคิวออกมาแล้วคิวเข้ากระเป๋าคุณเงินสดเข้ากระเป๋าเงินคุณคุณก็มีผลลัพธ์เนี้ยคุณก็จะเห็นมากขึ้นว่าคุณมีผลลัพธ์ แล้วคุณก็จะเชื่อนะครับวันนี้เนี่ยผมได้เงินจากเพจ QQ ผมบอกเลยนะครับว่าผมคืนทุนไปตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับที่เหลือของผมคือกำไรล้วนๆเลยผมได้มาโอ้โหหลายหมื่นแล้วนะจากเพจ QQ นะครับเพียงแค่ผมชวนเพื่อนน่ะเพียงแค่ผมไปบอกเพื่อนว่ามันมีช่องทางการทำเงินแบบนี้อยู่บนโลกออนไลน์อ่ะ ง่ายมาก นะครับผมเห็นมากขึ้นผมเชื่อมากขึ้นผมก็ทำมากขึ้นครับ วันนี้เนี่ยในทีมงานของเรามีเป็น100 คนนะครับที่เข้าใจที่กำลังกระจายอยู่นะครับผู้นำ100 คนที่กำลังกระจายนะครับการสร้างพื้นที่ในการที่จะทำอาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่มันง่ายมากนะครับ เมื่อทำมากขึ้นแน่นอนครับวันนี้ผลลัพธ์เรามากขึ้นนะครับเมื่อเราทำมากขึ้นผลลัพธ์เรามากขึ้นเราก็เห็นมากขึ้นเราก็เชื่อมากขึ้นนะครับแล้วผมบอกเลยครับว่าวันนี้ช่องทางการทำเงินของเพจ QQ นะจะไม่จบอยู่แค่5ช่องทางนะครับเราจะมีอยู่8ช่องทางแต่ผมขออุบไว้ก่อนนะครับตอนนี้ให้ทำแค่4ก่อนนะครับช่องทางที่6กำลังจะออกมาเร็วๆนี้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าวันนี้ ทำแค่ในประเทศไทยกันก่อนเท่านั้นนะครับ เพจ QQ เนี่ยทำกันจริงจังจริงๆเลยนะฮะเพิ่งเริ่มต้นมาเมื่อประมาณเกือบ2 อาทิตย์ที่ผมทำจริงจังนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้ครับทะเลยังใหญ่อยู่ยังไม่มีการเบียดเสียดนะครับเพื่อนของคุณยังไม่รู้จักเพจ QQ คุณมีหน้าที่ไปบอกเขาให้เขารู้จักว่าวันนี้มีช่องทางการทำเงินบนโลกออนไลน์จากการเป็นสมาชิก www.pageqq.com นะครับ คุณก็จะทำงานคุณก็จะทำเงินได้เลยนะครับจากการบอก ครับผมบอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ย ไม่อยากให้เสียโอกาสดีๆไม่อยากให้ทิ้งโอกาสดีๆในการที่จะทำเงินนะครับบนโลกออนไลน์ 1,000 บาทของคุณนะครับคุณใช้ไปก็หมด แต่ถ้าวันนี้ 1,000 บาทของคุณเนี่ยคุณเลือกที่จะลงทุนในพื้นที่นะครับที่เป็นคำตอบที่เป็นช่องทางการทำเงินที่มันใช่ที่มันง่ายผมบอกเลยครับถ้าคุณทำเป็นแล้วคุณเข้าใจทั้งหมดนะ 1,000 บาทของคุณจะมีค่าเป็นล้าน ภายในไม่กี่เดือน นะครับ ถ้าใครไม่เชื่อ มันต้องมีพิสูจน์จริงไหมถ้าใครไม่เชื่อให้รอดูอีกหน่อยนะฮะเพจ QQ นะครับ ทุกวันนี้เป็นไงฮะเฟซมาหาหน่อย LINE มาหาหน่อยต่อไปฮะ QQ มาหาหน่อย หรือว่าคนเนี่ยคุณเดินไปเขาก็จะออนเพจ QQ กันหมดนะครับอีกหน่อยบริการต่างๆโฆษณาต่างๆจะเข้ามานะครับคนก็จะมากขึ้นเมื่อคนมากขึ้นก็จะเปิดตลาดต่างประเทศนะครับวันนี้เนี่ย Facebook เนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์ทั่วโลกนะครับเพจ QQ ก็เช่นกันเพจ QQ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ที่จะขยายไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราเป็นตลาดใหม่ที่ทำเงินง่าย นะครับและที่สำคัญก็คือว่าวันนี้เนี่ย คุณจะได้ผลลัพธ์จากการเริ่มต้น4ขั้นตอนนี้ นะครับแน่นอนนะครับถ้างั้นวันนี้นะครับสำหรับผมนะครับแล้วก็ข้อมูลการบรรยายเพจ QQ เนี่ยก็ขอจบเท่านี้นะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ผมนะครับหรือว่าใน LINE นะครับ Facebook ก็ภัคเดชอัคราชัยพัฒน์ที่คุณกำลังดูอยู่นี้เลยนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0926716665 นะครับแล้วก็ติดต่อมาได้ LINE เลยนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันนะครับ 1,000 ของคุณมาแปลงเป็น1ล้านลุย